อยากจะสวยขึ้นหรือเปล่า อยากหล่อกว่านี้อีกด้วย อาจารย์จะพูดความจริง แม้ว่าคุณชอบหรือไม่ชอบความจริง ไม่มีใครยอมคุยเรื่องนี้ ในประเทศของเรา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนไม่ยอม แต่มันสำคัญมาก แล้วเป็นความจริง เรากำลังกินศพของสัตว์ที่เสียชีวิตแล้ว อยากจะสวยขึ้นหรือเปล่า ผู้หญิงต้องตอบว่าเอออยากสวยกว่านี้อีก ผู้ชายจะตอบยังไง อืม อยากหล่อกว่านี้อีกด้วย เราช่วยได้ วิธีสอนของอาจารย์ มันง่ายง่าย แต่คุณต้องพยายามหน่อยนะครับ ไม่ใช่นั่งเฉยๆ ดูวิดีโอแล้วจบก็สวย ไม่ ต้องพยายามด้วย พร้อมหรือเปล่า เพราะว่าอาจารย์จะพูดความจริง แม้ว่าคุณชอบหรือไม่ชอบความจริงที่เราจะอธิบาย เราจะเล่าให้คุณฟัง ความสวยมาจาก หนึ่ง การออกกำลังกาย ทุกวันนะ หรือเกือบทุกวัน ไปภายนอก ปั่นจักรยานก็ได้ ว่ายน้ำก็ได้ เล่นกีฬาก็ได้ เกือบทุกวันนะครับ แล้วจะสวยขึ้น จะหล่อขึ้น จะสดชื่น ฝึกแบบนี้ หนึ่งเดือน สองเดือน สามเดือน ใครๆจะเห็นว่าคุณเองก็ดูดีขึ้น สดชื่น มันช่วยได้จริงๆ นั่งดูวิดีโอ ไม่ได้ให้คุณสวยขึ้น การออกกำลังกายช่วยแน่นอนรับประกันนะ ที่สอง พยายามนั่งสมาธิทุกวัน การนั่งสมาธิไม่ต้องเป็นเรื่องศาสนา เป็นการฝึกจิต เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าความสวยของเรามาจากภายใน ไม่เกี่ยวกับภายนอกเท่าไหร่บางเกี่ยวกับภายในมากกว่า แล้วอาจารย์พูดว่าพยายามนั่งสมาธิ ไม่ใช่ว่าคุณต้องนั่งสมาธิเก่งมาก นั่งนิ่งหนึ่งชั่วโมงเงียบ ไม่ใช่แบบนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดคือพยายามทุกวันนะ ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาที ขอเชิญดูวิดีโอที่ช่องนี้ อาจารย์อธิบายวิธีนั่งสมาธิที่ช่วยคุณประสบความสำเร็จ หรืออ่านหนังสือที่ทอมเขียนก็มีวิธีนั่งสมาธิ การนั่งสมาธิจะช่วยให้เรานิ่งขึ้น อยู่ในปัจจุบันมากขึ้น เราจะฟังเพื่อนมากขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างแบบนี้ก็เป็นความสวย ที่สาม ไม่มีใครยอมคุยเรื่องนี้ ในประเทศของเรา เก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนไม่ยอม แต่มันสำคัญมาก แล้วเป็นความจริง ข้อที่สามคือ งดกินผลิตภัณฑ์สัตว์ เลิกกินผลิตภัณฑ์สัตว์ กินน้อยลง น้อยลง น้อยลง ทำไมล่ะ ก็ผลิตภัณฑ์สัตว์หนึ่งจะให้เราอ้วนขึ้น ข้างในแล้วข้างนอกมันมีไขมันเยอะ มีคอเลสเตอรอลสูง แล้วอาหารแบบนั้นก็เป็น toxic ให้เราไม่สวยทั้งร่างกายแล้วจิตใจ กินพืชกินผลไม้จะให้เรารู้สึกสดชื่น ระบบขับถ่ายจะดีขึ้น กลิ่นปากจะดีขึ้น หุ่นก็จะดีขึ้น อันนี้สำคัญมาก แต่ยังมีอะไรสำคัญมากกว่านี้อีก อันนี้เป็นความจริง คนน้อยมากจะยอมรับ เวลาที่เรากินหมูหรือไก่หรือปลา เรากำลังกินอะไร เรากำลังกินศพของสัตว์ที่เสียชีวิตแล้ว หมูตัวนั้นเสียชีวิตแล้ว ไก่ตัวนั้นเสียชีวิตแล้ว แล้วเราปรุงปรุงให้มันสีสวยๆ ให้มันหอมหอม แล้วกิน ทางจิตของเรามันสวยยังไง เราสนับสนุนการฆ่าสัตว์ตัวนั้น เพื่อความสะดวกของเรา แต่มันไม่สะดวกเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะอยู่ในกระเพาะอาหารของเรา นานมาก มันจะอยู่ในลำไส้ของเรา นานมาก แต่ของทั่วๆไปจะเรียกว่า โอ้ อิ่มสบาย ไม่ไม่ไม่ เราอิ่ม อิ่ม เพราะว่ามันย่อยยากมาก แล้วถ้าเราดูว่าคนนี้กำลังกินศพของกาย สวยไหม แม้ว่าภาษาที่อาจารย์ใช้แบบนี้มันไม่เพราะ แต่เป็นความจริง ปรับตัวเองแล้วคุณจะเห็นเองว่ามีเมตตามากขึ้น มีความสวยมากขึ้นแน่นอน